หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาแพ้สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมา การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม หกสิบแปด คู่ที่น่าสนใจ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ประจำซีซั่นนี้ โดยก่อนเริ่มเกมเชลซี ตั้งแถวปรบมือให้กับลิเวอร์พูลด้วยเปิดฉากครึ่งแรกมาแค่ สาม นาที เชลซีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่เปโดรเนโต เปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ากลางให้ เอนโซเฟอร์นันเดสยิงเข้าไป ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบหก เชลซีหนีเป็น สองถึงศูนย์ จากความผิดพลาดของ สอง ผู้เล่นลิเวอร์พูล เฟอร์จิน ฟานไดสกัดบอลไม่ดีไปโดนจาเรนควอนซาเข้าประตูตัวเอง จากนั้นนาทีที่ แปดสิบห้า ลิเวอร์พูลมีฮึดไล่ตามมาเป็น หนึ่งถึงสอง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เปิดลูกเตะมุมให้เฟอร์จิน ฟานไดมงเข้าไปอย่างสวยงาม เข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า เชลซีได้จุดโทษเมื่อมอยเซสไกเซโดโดนควอนซาทำฟาวล์ร่วงลงไปและเป็นโคนพานเมอร์ รับหน้าที่สังหารไม่พลาด พาเชลซีนำห่าง สามถึงหนึ่ง จบเกมเชลซีเอาชนะลิเวอร์พูลไป สามต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสาม คะแนน อยู่อันดับ ห้า ของตาราง ส่วนลิเวอร์พูลแพ้เป็นนัดที่ สาม ของฤดูกาลนี้